สีสวยมาก ลอนแบบเด้งดึงเด้งดึง ไม่ได้ดัดนะทุกคนอันนี้คือม้วนนะอย่าคิดว่าผมดัดนะ อันนี้คือผมม้วนเอา ลูกค้าจะไปเวียดนามขอสวยจักหน่อย อันนี้ น้ำกับขนมนะคะ
อ่า
ผมแม่คือมีปัญหาตรง โคนเป็นผมขาวและย้อมบ่อยใช่ไหมคะ เคยมีอาการแพ้มาบ้างแสบมาบ้างแต่หนูจะใช้ไฮแค่
อืม
3% นะ
อ่า
ตรงปลายเคยดัดมาแล้วมี ความกรอบแห้งเดี๋ยวเราจะอัดบำรุงให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สีที่ได้จะประมาณไหนแต่ว่าหนูจะกดทึบให้นิดนึงนะเพื่อให้มันเก็บผมขาวได้ 100% แล้วเดี๋ยวสระไปสระไปมันจะพอดี
อ่า
ช่างทำผมหลายคนถามว่าทำยังไงให้สีที่เราย้อมเนี่ยไม่ติดผิวใช่ไหมคะเอาวัสลีนทาค่ะถ้าเป็นสีโทนเข้มๆนะแต่ถ้าเป็นโทนที่ไม่ได้เข้มไม่ต้องทาก็ได้ค่ะ หลายๆคนถามว่าใช้อะไรทากรอบหน้าหรือลูกค้าจะเอาไปใช้ก็ได้เวลาย้อมปิดหงอกเอง นี่เป็นแบบนี้ทำเสร็จก็ต้องเช็ดให้ลูกค้าด้วยนะทุกคนไม่งั้นมันจะกัดผิวเขานะ ตามสบายได้เลยค่ะ ธรรมดาค่ะที่จะคิดได้ช้ากว่าผู้หญิงผู้หญิงเป็นเพศที่โตเร็วกว่าผู้ชายหนูว่านะเด็กผู้หญิงจะมีความโตเร็วกว่า
อืม
เด็กผู้ชายจะมีความดื้ออยู่ หนูก็คิดได้ตอน24 25เหมือนกันตอนเด็กๆก็สุดเหมือนกันสุดโต่ง ดื้อเหล้ายาปลาปิ้งเอาหมด อะไรที่ไม่ดีลองมาหมดแล้วค่ะ แต่วันหนึ่งมันได้สอนเราว่าถ้าเราล้อเล่นกับชีวิตชีวิตก็จะล้อเล่นกับเราเหมือนกันเมื่อเราอายุเยอะขึ้น ถ้าชีวิตล้อเล่นกลับก็เตรียมตัวเลยทีนี้ ไม่ป่วยก็ถ้าป่วยด้วยไม่มีเงินด้วยยิ่งหนักเลยนะเนาะ
อืม
ใช่
อันนี้ใช้ดีไหม
ดีค่ะสำหรับ ใช้เองยิ่งดีจบในตัวเดียวมีทั้งใดมีทั้งหนีบ หน้าเด็กกว่าหนูอีก
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ดูคนอายุ36ดิเหมือนคนอายุ47 48แล้วบางคนชอบคิดว่าหนูอายุเยอะนะแม่ คนจะเรียกหนูแม่อย่างเงี้ย ฉันยังไม่แก่จ้า บางคนอายุ50เรียกหนูพี่อย่างเงี้ยว้ายแม่ยังไม่เรียก สวยแล้วก่อนบินไปเที่ยวเวียดนาม
ได้ใช้พักร้อนมั่ง
พักร้อนบ้างเนาะทำงานมาทั้งปีละต้องให้ความสุขตัวเองบ้าง
อืม เดี๋ยวพาพ่อแม่ไปแหละ
เนาะ
ใกล้ๆได้อยู่ไกลๆไปไม่ได้แล้ว
หนูได้อยู่นะคะถ้าเวียดนามกับสิงคโปร์เนี่ยหนูสามารถไปได้เพราะหนูเป็นคนไม่กล้านั่งเครื่องนานหนูขี้กลัว
อ๋อ
เวียดนามสิงคโปร์อย่างเงี้ยได้
นานๆที่จะเจอคนแบบนี้แล้วนะเออพี่ก็เห็นว่าเออคนมีคนกลัวด้วย
หนูเป็นคนไม่ชอบอยู่บนเครื่องแม่ ขนาดบินกลับเหนือชั่วโมงเดียว45นาทีไปเชียงรายเนี่ยโอ้โหจะขาดใจตาย อึดอัดไปหมด เจอครั้งหนึ่งเครื่องบินตกหลุมอากาศอ่ะโห
อ๋อ
สวดมนต์ชินบัญชร100จบอ่ะกว่าจะลง สวยเลยเรียบร้อยจ้าสวยมากแม่ สีกำลังพอดี กดทึบนิดนึงนะแม่นะสระไปสัก2 ถึง 3น้ำ 3-4 ครั้ง ก็จะสวยพอดี มันกลบผมเสียได้ด้วยแล้วก็มันปิดหงอกได้ด้วยแบบ 100% นะจ๊ะว่ามีแล้วจ้าผมหงอก สวย สวยสวยมากๆสวยแบบเกินจริง สวยกระดอกกระเดีย สวยแล้วค่ะแม่ถูกใจไหม happy นะคะทรงผมก่อนไปเที่ยว ดูหน้าเด็กเลย <laughs> ทั้งสีทั้งอะไรสระไปอีกนิดนะเดี๋ยวมันจะหลุด สวย หันหน้ามายิ้มแบบเบลๆสิแม่น่ารักมากเลยทรงผม <laughs> หน้าเด็กไปเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้แต่งหน้ามาเลย
แต่น่ารักมากค่ะไม่เหมือนคนอายุ40อ่ะหน้าแบวเกิน สวยทุกคนว่าสวยไหมทุกคน บ้านสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แม่สวยมากทรงผมทรงผมนี่เหมาะกับแม่จริงๆนะ <laughs> ต้อง
เชื่ออย่างว่าไม่ต้องดัดนะจ๊ะ
นี่ม้วนเอาต้องไปม้วนเองให้ได้นะเนี่ยจะสวยมาก เลิศไปเลยค่ะ <laughs> ถ้าหลุดอีกนิดนึงจะสวยมาก